11 โมง เอาสรุปตั้งแต่เช้านะครับเท่าเดี๋ยวนี้ ที่หมู่เฮามาประชุมกันมื้อนี้หมู่เฮามีข้อตกลงกัน ตามกฎกติกา แล้วก็ ทุกท่านทุกคนนี่ต้องนำไปปฏิบัติ นะครับอันดับแรก การที่เป็นชุมชนอายุ ผู้นำต้องนำทำก่อน นะครับผู้นำต้องทำก่อนผู้นำในตรงนี้หมายถึงผู้นำสภา เฮานี่ต้องทำก่อน ทำก็คือทำความสะอาดเฮือนสร้างบ้านซอง ไปเก็บ ไปเมียน ไปจัดให้เป็นระเบียบ ภายในวันที่10มื้อนี้วันที่3แล้วภายในวันที่10ทุกครัวเรือนนะครับหวังว่า สิให้ความร่วมมือ หลังจากนั้นทีมสภาสิออกตรวจครัวเรือนสภาในวันเสาร์ที่16การทำความสะอาดนี่ควบคู่ไปกับการปลูกต้นไม้ ไม้ประดับก็ได้ไม้ผลก็ได้ไม้ปลูกไว้นะครับ เพราะว่าทุกครัวเรือนนะครับเราต้องดำเนินการ มันก็จะมีทีมพี่เลี้ยง เพื่อที่ออกมาตรวจ ว่าหมู่เฮาได้เฮ็ดจริงทำจริงบ่ ผมก็สิ เชิญชวนรณรงค์พี่น้องทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน นะครับแล้วก็สิประกาศแล้วก็สิเอิ้นพี่น้องทำความสะอาด ควบคู่กันไป แต่กลับไปนี่ทุกคนต้องเริ่มต้นเลย นะครับ นั่นคืองานที่หมู่เฮาต้องดำเนินการ หลังจาก หมู่เฮาเฮ็ดตรงนี้แล้วปุ๊บ ก็จะมีงานตรงนี้มาคืองานกลุ่มเสี่ยง นี่แหละครับมื้อนี้หมู่เฮาได้ฮู้ว่าไผสิเสี่ยงป่วยเบาหวานความดัน รอบเอวเกิน หมู่เฮาก็เฮ็ดนะครับต่อไปนี่ก็สิได้เฮ็ดงานตรงนี้ต่อไปอีกงานหนึ่ง แต่ด้วยที่งานมันช่วงนี้มันหลาย ก็ขอให้แบ่งนะครับแบ่งรับแบ่งสู้เฮ็ดงานหลาดแน่เฮ็ดงานบ้านแน่เฮ็ดงานหลวงแน่ เฮ็ดงานชุมชนนำ เมื่อยนะครับผมกับบริยุจังมือบางเทื่อ ว่ายิ่งวันที่4มื้ออื่นนี่จิตอาสาต้องไปเตรียมสถานที่อยู่โรงเรียนปฐมมาศ พอวันที่5ธันวาคมเป็นวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมทางอำเภอในภาคเช้า ก็สิมี ถวายพระพร ลงนามถวายพระพรวางพานพุ่ม โอภาคเช้านี้เป็นการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอยู่ในหอประชุมอำเภอ หลังจากนั้นก็สิวางพานพุ่ม ลงนามถวายพระพร หลังจากนั้น 13 นาฬิกามาทำความสะอาดนะครับจิตอาสาพระราชทาน วันที่5อยู่โรงเรียนปทุมมาศไปทำความสะอาดโรงเรียนปทุมมาศในวันที่5อยู่ตอนบ่ายโมง ไผบ่ทันมีเสื้อเหลืองอยู่นี่เนี่ยที่สมัครจิตอาสาแล้ว นี่บ่นี่ทางอำเภอขอเพิ่นสิแจกเสื้อเหลืองกับหมวก ไผเคยได้ลงชื่อได้เขียนชื่อไว้มีจักคนบ้านเฮาที่สมัครยังไม่ได้หยังเลยเนี่ย ยังไม่จัก 2-3 คน ต้องไปรับเลย ต้องไปรับอยู่อำเภอวันที่5รับชุดพระราชทานชุดจิตอาสาพระราชทาน สอบตัวใดยัง ตัวลงทะเบียนเลยเนาะ เคยลงทะเบียนคนที่เคยลงทะเบียนจิตอาสาไหม ยังบ่ทันได้ชุดคือหมวกกับผ้าพันคอ
ลงรถล่ะ ลงจนหลงจนลืม
ไม่คน ข้อมูลต้องไปรับอยู่หุ่นในหอประชุมอำเภอมื้อวันที่5วันที่5 10 โมง วันที่5ก็คือไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด ต้องเคยสมัครอยู่ไหมนี่พวกนี้คือนี่บ่เคยสมัคร ยายอ้วนสมัคร เนี่ยเอาหูอยู่ ตอนนั้น โอเค ได้เสือโอ้ได้หมวกสีฟ้าไหม904นั่น หมวกกับผ้าพันคอ หมวก มันต้องคนเคยสมัครแล้วยังบ่ได้ คนเคยสมัครได้ ยายสมเคยสมัครบ่ ใช่เคยได้ยัง ไปรับเลยบ่ได้บ่วันที่5ส่งซื้อสิส่งซื้อให้ นี่เขียนซื้อนี่ก็สิส่งเขาไล่กลุ่มเขาเนี่ย
ผ้าพันคอสีเหลืองหมวกสีฟ้า
สี่คนเด้อไปเรียนลุงชอบลุงนุชแล้วก็สมใจสารสี ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็ผู้หญิงใส่ผ้าถุงผู้ชายใส่กางเกงขายาว รองเท้ารัดส้น เวลาไปรำต้องใช้รองเท้ารัดส้น ต้องมีส้นใส่เกิบอีแต๊ะบ่ได้
ใส่เกิบอีแต๊ะบ่ได้ รองเท้ารัดส้น รองเท้าหุ้มหนังหุ้มส้น
เป็นรองเท้าแบบคือผ้าใบก็ได้
ผู้หญิงนี่ผ้าถุง ผ้าไหม ผ้าหยังกะซ่าง แต่เสื้อเหลือง นี่ของ